ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ทางสุดท้ายที่เขาจะต้องทำก็คือ ก่อสงครามกับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง จะต้องใช้สงครามนี้ในการปลุกกระแสชาตินิยมให้ คนกัมพูชา หันมาปกป้องให้ชาวเขมรหันมาปกป้องตระกูลฮุนตอนนี้กัมพูชาเขาต้องการจะต่อสู้แบบยืดเยื้อ เพื่อที่จะให้สงครามครั้งนี้เป็นการเปิดประตูให้ชาติมหาอำนาจ เข้ามาแทรกแซงมาเป็นตัวกลางในการเจรจาหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อทำลายระบบการปกครองของฮุนเซนก็เท่ากับเป็นการยุติข้อขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาวันนี้ใครก็ตามที่แสดงตัวคัดค้าน ในการกระทำของกองทัพ ในการปกป้องประชาชนรักษาแผ่นดินเนี่ย คนนั้นก็คือคนทรยศนะเป็นคนทรยศเป็นคนไทยที่ทรยศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองชื่อดังนะครับ คุณไทกรพลสุวรรณสวัสดีครับพี่ไทกรครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
ครับผมพี่ไทกรช่วยถอดสมองของคุณฮุนเซนให้หน่อยสิครับว่าเขาคิดอะไรอยู่ทำไมอยู่ๆเนี่ยถึงได้ปะทะเปิดฉากกับประเทศไทยอะครับ
เราเคยพูดคุยกัน มาหลายตอนแล้วว่าฮุนเซนเนี่ยเขาจะ เหลือทางเลือกทางสุดท้ายที่จะรักษาอำนาจ การปกครองของตัวเองและตระกูลฮุนไว้ได้ ทางสุดท้ายที่เขาจะต้องทำก็คือ ก่อสงครามกับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง จะต้องใช้สงครามนี้ในการปลุกกระแสชาตินิยมให้ คนกัมพูชา หันมาปกป้องให้ชาวเขมรหันมาปกป้องตระกูลฮุน ตระกูลฮุนจะนำ ชาวกัมพูชาต่อสู้กับ ประเทศไทยนี่คือทางออกสุดท้ายของเขาและเขาก็ทำจนได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเข้าสู่วันที่สองที่สามเนี่ยครับ
ครับ แต่ ที่เราคาดคะเนกันนะครับ ว่าพี่ไทกรว่าการปะทะเนี่ยมักจะเกิดที่แถวบริเวณแม่ทัพภาคสองแต่ตอนเนี้ยมันปะทะกันแทบทุกจุดตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองรวมไปถึงกองกำลังเรือครับ ที่จังหวัดตราดนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
มันเป็น ยุทธการที่ เราจะต้องใช้ เรานี่หมายถึงประเทศไทยนะครับเราจะต้องใช้สงครามครั้งนี้
ครับ
ในการ ผลักดัน ชาวเขมร ทหารเขมรที่ยึด แผ่นดินไทยมาเนี่ยอย่างพื้นที่จังหวัดตราด กับจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ครับ
ทหารเขมรคนเขมรบุกยึดแผ่นดินไทย สี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ สิบเจ็ด จุด บอกให้ออกไปก็ไม่ออกประท้วงแล้วประท้วงอีกหมดกระดาษหลายหลายริมแล้วก็ยังไม่ออกก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจัดการ พื้นที่ของ จังหวัดสระแก้วนะครับตั้งแต่ตาพระยา มาอำเภอโคกสูงมาอำเภออรัญญประเทศไปจนถึงคลองหาดพื้นที่นี้สิบเอ็ดจุด ส่วนพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองเนี่ยนับไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง ผลักดันชาวเขมรพวกนี้ทหารเขมรพวกนี้ออกไปจากแผ่นดินไทยให้มันเบ็ดเสร็จนะครับนี่ก็คือสิ่งที่จะต้องทำประกอบกับ ทาง ฮุนเซนเขาประเมินว่า ถ้าเขาเปิดศึกรอบด้านเนี่ย มันจะทำให้เกิดการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ ตอนนี้กัมพูชาเขาต้องการจะต่อสู้แบบยืดเยื้อ เพื่อที่จะให้สงครามครั้งนี้เป็นการเปิดประตูให้ชาติมหาอำนาจ เข้ามาแทรกแซงมาเป็นตัวกลางในการเจรจาหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา ประตูที่จะเปิดนี้เนี่ย มันจะต้องเห็นชอบทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายไทยต้องเห็นชอบ ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาเห็นชอบอยู่แล้ว เพราะเขาต้องการให้ชาติมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซง และสิ่งที่ฮุนเซนจะขอ ต่อชาติมหาอำนาจชาตินั้น ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือจะเป็นจีนนั่นคือคุ้มครองให้ตระกูลฮุนมีอำนาจในการปกครองประเทศกัมพูชาต่อไป ซึ่งก็เป็นไปตามแผนการที่เขาวางไว้นะครับ
ตอนนี้มีแนวโน้มที่ชาติมหาอำนาจเนี่ยพี่เบิ้มเนี่ยจะเข้ามาวุ่นวายกับสองประเทศนี้หรือเปล่าครับ
ตอนนี้ผมมองชาติมหาอำนาจเนี่ยเขาไม่น่าจะเข้ามาวุ่นวายในขณะนี้ เขาเห็นความจริงจังของกองทัพไทยนะครับ ตั้งแต่กองทัพบก จนถึงกองทัพเรือและกองทัพอากาศ สหรัฐอเมริการู้ว่าถ้าเข้ามายุ่ง ในสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย สหรัฐอเมริกาจะกลายเป็นคนที่คนไทยเกลียดชัง นั่นจะไม่มี เขาเรียกว่านั่นจะไม่เป็นผลดีต่อสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะการประกาศ ไม่สนใจการเจรจาการค้าสนใจเอาแผ่นดินคืนก่อนของนายกรัฐมนตรีอนุทิน สหรัฐอเมริกาจะยังไม่ แย่มือเข้ามาตอนนี้ส่วนจีน เขาต้องการให้ตระกูลฮุนนี่ล้ม เขาต้องการจะสถาปนาผู้ปกครองคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเตียหรือตระกูลนโรดมซึ่ง จะเป็นผลดีต่อ จีนมากกว่าที่ฮุนเซนจะปกครองประเทศต่อไปเพราะจีนมองว่าฮุนเซน และลูกของฮุนเซน เป็นผู้ทรยศเป็นคนเนรคุณ ส่วนสหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรป เขามองฮุนเซนเป็นแค่ บันไดขั้นที่หนึ่ง ที่เขาจะต้องเหยียบเพื่อจะเข้าไปมีอำนาจเหนือกัมพูชา ตัวจริงของกัมพูชาที่จะเอามา เป็นผู้นำของฝ่ายมหาอำนาจตะวันตก ตัวจริงของเขาคือสมรังสีนะครับดังนั้นเขาไม่ไว้ใจฮุนเซนหรอกเขารู้ว่าฮุนเซนเป็นคนกะล่อน ฮุนเซนก็จะเหมือนกัดดาฟีเนี่ยสุดท้ายก็ต้องถูกโค่นล้มลง และเวลานี้เนี่ยสมรังสีก็ประกาศแล้วว่า ให้คนกัมพูชา ให้ทหารกัมพูชา ลุกขึ้นมาโค่นอำนาจของฮุนเซน ให้มาทำลายระบอบการปกครองของฮุนเซน เมื่อทำลายระบอบการปกครองของฮุนเซนก็เท่ากับเป็นการยุติข้อขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา สถานการณ์มันจะบีบบังคับให้ไปในแนวทางนี้
จีนไม่มายุ่งอเมริกายังไม่อยากยุ่งตอนนี้คุณเซนก็เข้าตาจนสิครับพี่ไทกร
เข้าตาจนถึงขนาดสร้างสถานการณ์นั้นนะครับ ตอนนี้ให้ทหาร ของตนเองนี่ไปสร้างสถานการณ์เช่นยิงรถโดยสาร ยิงสำนักงาน ในพื้นที่ด้านในของ กัมพูชาอ้างว่า กองทัพ อากาศไทยทิ้งระเบิดทำให้รถโดยสารเสียหายแต่กลายเป็นว่ามีรอยยิงของกระสุนปืนเอารถไปจอดไว้แล้วก็สร้างสถานการณ์ขึ้นถ่ายรูป เขาเรียกว่าอับจนปัญญาแล้ว เนื่องจากทหารเขาก็รู้ว่า ทหารเขมรรู้ว่าสู้ยังไงก็สู้ทหารไทยไม่ได้ อืมก็เป็นหนทางที่ ทหารเขมรและก็ชาวเขมรจะต้องเลือกนะครับ <laughs> ว่าจะเลือกมีชีวิตอยู่ต่อไป หรือ จะเลือก ตายไปพร้อมกับฮุนเซน
ครับ คือเท่าที่ดูดูว่าพี่ไทกรเหมือนฮุนเซนเขาไม่มีทางรอดแล้วเขาจะยังไงจะสร้างสถานการณ์แล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นนะฮะตอนนี้ฮะ
ก็เป็นภาวะจนมุมนะครับคนที่กำลังจะแพ้เนี่ย หรือคนที่กำลังจะหมดอำนาจ ก็เป็นแบบนี้แหละ ก็คือทำทุกอย่างคิดอะไรได้ก็ทำไม่มีแผนมั่วไปหมด เดี๋ยวนี้ไม่มีแผนเลยนะครับ ฮุนเซนประกาศเมื่อเช้านี้ว่า
อืม
เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาได้อดทนจนพอแล้ว และตอนนี้เขาประกาศ ให้สู้เต็มรูปแบบ สู้เต็มรูปแบบฮุนเซนประกาศตอน เจ็ดโมงเช้า แต่ว่าพวกทหารของฮุนเซนเนี่ยก็เริ่มยิงประเทศไทยตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบนาที แล้วขณะนี้ก็ยังยิงอยู่ ผมมองอย่างนี้ครับ ตอนนี้ฮุนเซนเนี่ย กลัว กลัวว่ากองทัพภาคที่หนึ่งจะบุกเข้าไป ยึดปอยเป็ด ถ้ากองทัพภาคที่หนึ่งเข้าไปยึดปอยเป็ดได้
อืม
เพื่อความปลอดภัยของกองทัพ ทหารของไทยที่อยู่ปอยเป็ด กองทัพภาคที่หนึ่งก็ต้องไปตั้งแนวหน้าสุดอยู่ที่ศรีโสพล ถ้าสามารถตั้งแนวหน้าได้ที่ศรีโสพลเนี่ยมันจะเกิดความพ่ายแพ้ลามไปจนถึง พระตะบอง พระตะบองก็จะไม่สู้ เมื่อพระตะบองไม่สู้ โพธิสัตว์ก็ไม่อยากจะสู้ โพธิสัตว์ไม่อยากสู้ ก็ ก็กงก็ไม่อยากสู้ด้วย นี่หมายถึงว่ามาทางทิศใต้นะครับ ส่วนถ้าไปทางเหนือถ้าเรายึด เมืองศรีโสพลได้ เมืองบันทายมีชัยหรือปันเตียเมนเจยนี่ มันก็หมดศักยภาพที่จะต่อสู้ เมือง สำโรง กรุงกรุงสำโรงอ่ะที่เป็นสถานที่ตั้งเก็บอาวุธของจังหวัด อุดรมีชัยเนี่ย ก็จะไม่สู้อีก ตรงนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่ง กัมพูชาหรือฮุนเซนเนี่ยเขากลัว กลัวที่ทหารกองทัพภาคที่หนึ่งจะเคลื่อนเข้าไปยึดปอยเป็ด เพราะถ้ายึดปอยเป็ดได้ มันเท่ากับ ความล่มสลายของการส่งสวยให้กับตระกูลฮุนเลยนะครับ บี เอชคิว
ครับ
ก็จะไม่มีแหล่งรายได้ และถ้าเรายึดปอยเป็ด คนที่จะปรบมือให้ทหารไทยไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับ คนทั้งโลกจะปรบมือให้ ตอนนี้ท่านพิธีกรทราบไหมครับ
ครับ
ชาว โซเชียลไม่ว่าจะเป็นโซเชียลลาว โซเชียลเวียดนาม โซเชียลเกาหลีใต้ โซเชียลสหรัฐเนี่ย หรือไต้หวันหรือญี่ปุ่นเนี่ย ชาวโซเชียลทั้งโลกเนี่ยเขายินดีที่จะสนับสนุนให้ไทยเนี่ยโค่นการปกครองของฮุนเซน เดี๋ยวนี้คนทั้งโลกเชียร์ทหารไทยนะ ทั้งที่ สำนักข่าวของตะวันตกอย่าง ซี เอ็น เอ็น บอกว่าเราเปิดฉากยิงก่อน แต่คนทั้งโลกไม่เชื่อ คนทั้งโลกบอกว่าทหารไทยต้องจัดการ การรบครั้งนี้กับฮุนเซน เป็นการรบเพื่อคนทั้งโลก เพราะเขารู้ว่าฮุนเซน เป็นคนคุ้มครองความปลอดภัยของพวก ที่ อยู่ ในเขมรและประกอบอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยฮุนเซนคุ้มครองพวกนี้ฮุนเซนคุ้มครองสแกมเมอร์คุ้มครองคอลเซ็นเตอร์คุ้มครองเว็บพนันออนไลน์คุ้มครองการค้ามนุษย์ดังนั้นถ้ารบชนะฮุนเซนเท่ากับเป็นการทำลายแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติภายใต้การคุ้มครองของฮุนเซนไปด้วยนี่คนทั้งโลกจึงเชียร์กองทัพไทยตอนนี้ครับ
อืม
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ฟังจากพี่ไทกรแล้วใจฟูเลยนะครับสำหรับคนทั้งโลกที่เชียร์ประเทศไทยและกองทัพไทย แต่ปัญหามันอยู่มีอยู่นิดนึงนะครับพี่ไทกรว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่ทหารไทยเนี่ยจะบุกเข้าไปที่ปอยเปตเพราะว่าคำหนึ่งเนี่ยที่คนไทยฟังแล้วรู้สึกขัดหูขัดตาก็คือการตอบโต้ในอัตราสัดส่วนที่เท่ากัน ถ้าเราไปบุกปอยเปตเนี่ยมันจะเกินสัดส่วนหรือเปล่าอะครับ
เอ่อมันเป็นการตอบโต้ในลักษณะป้องกันเหตุล่วงหน้า หมายถึงถ้าเขาเคลื่อนขณะนี้นี่มันมีการนำรถ จรวดยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงจรวดไทย เก้าสิบ บี แล้วก็มีการยิงรถยิงจรวด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ เข้ามาในพื้นที่ มาจากเสียมราชจะเข้ามาป้องกันปอยเป็ด ถ้า เราปล่อยให้รถพวกนี้เข้ามาในจุดแล้วก็ยิงมันก็จะเข้ามาในแผ่นดินไทย ตรงนั้นก็เป็นความเสียหายนะครับดังนั้นก็
อืม
สามารถที่จะบุกเข้าไปทำลาย เครื่องยิงจรวดเหล่านั้นได้ ขณะนี้หมู่บ้านหลายหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านโคกทหารหมู่บ้านหนองจานเนี่ยทหารของเขมรเนี่ยยิงปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบหรือปืนคอแปดสิบนี่ตก ทำความเสียหายให้กับบ้านหลายหลังนะครับเหมือนกรณี ถ้าอยู่ทางอีสานเนี่ย บ้านภูมิสลอนเนี่ยก็เจอไปหลาย ลูกแล้วอยู่ที่ศรีสะเกษตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์ภูมิสลอนที่อยู่หลังปราสาทพระวิหารเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ ลูกกระสุนปืนของ กัมพูชาตกมา ใส่พื้นที่ ดังนั้นเนี่ยการที่จะบุกเข้าไปเพื่อที่จะจัดการ ฐานยิงจรวดหรือฐานยิงปืนใหญ่มันเป็นความชอบธรรมในการ ป้องกัน ประเทศของเราเป็นการป้องกันส่วนหน้านะครับไม่ใช่ว่าเขายิงมาเราค่อยยิงตอบเราจะต้องไม่ให้เขายิงเลยสถานการณ์ข้างหน้ามันจะเกิดสถานการณ์แบบนี้เราจะต้องทำให้เขาไม่สามารถจะยิงเราได้
อืม
เราต้องบุกเข้าไปทำลายเขา
ฟังจากพี่ไทกรแล้วเรามีความชอบธรรมว่าแต่ว่าเราจะทำหรือเปล่าอะครับ
ผม ดูแล้วว่าถ้า กองทัพภาคที่หนึ่งวันนี้เขาประกาศเขาเคลียร์ หนองยาแก้วได้ก่อน มันก็เหลือบ้านคลองแผก เหลือบ้านคลองแผงเหลือหนองจานถ้าเคลียร์หนองจานได้เคลียร์ป่าไร่ได้ผมว่าต่อไปก็ต้องถ้ากัมพูชายังไม่หยุดนะครับเขาก็ต้องเข้าปอยเป็ด
อืมครับอ่ะคนไทย
เพราะเพราะมันต้องมันต้องตีโอบด้านหลังพวกนี้ครับต้องเข้าไปปอยเป็ดก่อนแล้วค่อยโอบด้านหลังมา
อืมครับผมอ้าวเป็นอำนาจคนไทยเนี่ยรอลุ้นอยู่นะคะอยากให้บุกเข้าไปปอยเปตสักทีทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งนะฮะนอกจากจะมีพี่เบิ้มแล้วที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวข้องกับการปะทะครั้งนี้แต่พี่ไทกรบอกว่าจีนคงไม่ยุ่งอเมริกาคงไม่ยุ่งแต่มันจะมีอีกคนหนึ่งนะคะที่อาจจะยุ่งก็คือไทยเทาสิครับพี่ไทกรพี่ไทกรมองเรื่องนี้ยังไงฮะไทยเทา
ตอนนี้ไทยเทาก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย กระแสของคนทั้งประเทศเนี่ย ไม่เอาแล้วนะ ไทยเทาก็ต้องเป็นไทยจริงๆไอ้ที่ทำผิดในอดีตก็ ไปว่ากันตามกฎหมายแต่ถ้ายังมาจะมาขัดขวางการ ปกป้องแผ่นดิน รักษาความปลอดภัยของประชาชนที่กองทัพกำลังทำอยู่เนี่ยผมว่าไม่มีที่รับนะครับไม่ได้ลดทัวร์ลงนะ แต่ สหบาทาของคนไทยจะไปที่นั่นเลยจะไปที่บ้านเขาเลยเพราะว่าไม่ได้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของประเทศชาติคุณจะมาเข้าข้างทำตัวเป็นกบฏทำตัวเป็นไส้ศึกไม่ได้ครับ
ครับ พี่ใจกรมีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยอยู่นะฮะก็คือการที่เราเนี่ยเอาไข่เนี่ยไปหย่อนที่บ่อนคาสิโนครับซึ่งบ่อนคาสิโนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการลือกันต่างๆนานาว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคหนุนหลังอยู่มีทหาร เอ่อเทาบางคนหรือว่าทหารพาณิชย์เนี่ยหนุนหลังไอ้บ่อนคาสิโนนะฮะ ที่โดนไข่ทิ้งลงไปอะฮะพี่ใจกรมองเรื่องนี้ยังไงว่าอันนี้เป็นความเด็ดเดี่ยวของท่านนายกกับทหารเนี่ยที่ต้องการเคลียร์ไอ้บ่อนคาสิโนอันนี้ที่มันมีปัญหาอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
คาสิโนที่ถูกยิงระเบิดมันมีอยู่สามจุดนะครับ
ครับ
จุดที่หนึ่งอยู่ที่ช่องอานม้า จุดนี้นี่ไม่ใช่เฉพาะคาสิโนอย่างเดียวมีสถานที่ตั้งที่อยู่ใกล้ๆคาสิโนก็เรียกเป็นรีสอร์ทเป็นศูนย์บัญชาการของพวกสแกมเมอร์ด้วย ตรงคาสิโนที่ช่องอานม้านั้นเนี่ย มันใช้เป็นศูนย์บัญชาการโดรน ของ ทหารเขมร โดรนบริเวณที่บินเหนือช่องอานม้าบินเหนือช่องบกมาจากตรงนี้ ทำให้ กองทัพอากาศตัดสินใจทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดที่รีสอร์ทแล้วก็ทิ้งระเบิดที่ คาสิโนที่ช่องอานม้า ส่วน คาสิโนที่อยู่ที่โอเสเม็ด ที่ถูกยิง ด้วยปืนใหญ่นะครับนั่นก็คือสถานที่กองบัญชาการโดรนเหมือนกันเราจะมุ่งเป้าไปที่โดรน ส่วนคาสิโนที่อยู่ธมอดาเนี่ยที่กองทัพเรือ ยิงถล่มไปเนี่ยยิงที่ตั้งของโดรนเหมือนกันแล้วก็เป็นเครื่องที่ตั้งเครื่อง jammer เครื่องสกัดโดรนของประเทศไทยเนี่ยเราก็ถล่มคาสิโนที่ธมอดายิงไปที่ เครื่อง scammer เออประทานโทษเครื่อง jammer ของกัมพูชาด้วยครับ
ครับ
นั่นคือหมายถึงว่าเราสกัด ความสามารถทาง อากาศของกัมพูชาซึ่งเขามีโดรน ที่ พระวิหารเหมือนกันที่กองทัพอากาศทิ้งระเบิดก็คือทำลายเครื่อง jammer แล้วกองทัพบกยิงถล่ม ศูนย์สกัด โดรนของกัมพูชาอยู่กองร้อยที่หนึ่ง ตีนทางขึ้นปราสาทพระวิหารแล้วก็ถล่มสลาบคาบไปแล้วนะครับ
ครับ การถล่มบ่อนธรรมดาเนี่ยคุณรองสันทนะเนี่ยออกมาแฉว่ามีพรรคการเมืองเนี่ยชื่อดังเนี่ยร่วมหุ้นด้วย แล้วก็รวมไปถึงมีฐานสายพาณิชย์เนี่ยที่หุ้นอยู่ในบ่อนธรรมดา มีถนนสายที่ชื่อว่าถนนคุณธรรมเนี่ยเข้าไปที่บ่อนธรรมดา การที่ไข่ไปถล่มที่บ่อนธรรมดาเนี่ยมันจะไม่เกิดการขัดใจกับพรรคการเมืองหรือว่าทหารพาณิชย์ที่มีหุ้นส่วนอยู่ในบ่อนธรรมดาหรือเปล่าวะครับ
ขัดใจก็ต้องขัดใจแหละครับเพราะเรื่องความมั่นคงของชาติต้องมาลำดับหนึ่ง วันนี้ใครก็ตามที่แสดงตัวคัดค้าน ในการกระทำของกองทัพ ในการปกป้องประชาชนรักษาแผ่นดินเนี่ย คนนั้นก็คือคนทรยศนะครับเป็นคนทรยศเป็นคนไทยที่ทรยศ ไอ้คนที่ไปลงทุนสร้างบ่อนกับเขาไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือพวกทหารพาณิชย์ทั้งหลาย ก็ต้อง กลืนเลือดเอาเองนะครับเพราะว่าคุณไปทำในสิ่งผิดเนี่ยคุณไปสนับสนุน ธุรกิจที่มันผิด คุณเข้าไปในวงของเงินสีเทาสีดำเมื่อถึงเวลาที่ เราจะต้องกวาดล้างถ้ามัน ถูกคุณไปด้วยก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเขาเริ่มต้นที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว และสิ่งที่ประชาชนคนไทยเห็นด้วยที่สุดก็คือจะต้องจัดการพวกแก๊งอาชญากรรมข้ามชาตินี้ไม่ว่าแก๊งนี้จะเป็นคนจีนคน ชาติอื่นหรือแม้แต่กระทั่งคนไทยนี่ก็ต้องถูกจัดการเหมือนกันครับ
อืม พูดถึงเรื่องนี้นะพี่ไทยกรอยากให้พี่ไทยกรอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะครับ เรื่องการถ่ายภาพของนักการเมืองเนี่ยกับพวกบรรดาจีนเทาทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นยิมเลียบ ลูกสาวยิมเลียบไปเป็นประธานในงานแต่งคือตอนนี้เนี่ยมันเลอะเทอะไปหมดเลย เหมือนกับว่านักการเมืองของบ้านเราเนี่ยแทบจะทุกพรรคแทบจะทุกสีเนี่ยมีความเกี่ยวข้องมีผลประโยชน์ หรือว่ามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพวกบรรดาจีนเทาทั้งหลายแหล่ พี่ไทยกรมองเรื่องนี้เรื่องนี้ยังไงครับแต่ละพรรคอะครับ
ก็เป็นบทเรียนราคาแพงให้กับนักการเมือง แต่ก็ย่อแยกเป็นสองกรณีนะครับบางครั้งเราอย่างตัวผมนี่นะ
ครับ
ขนาดไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ไปกินข้าว ไปร้านอาหารถ้าเจอคนเขาก็ยกมือไหว้แล้วก็ขอถ่ายรูปด้วยเซลฟี่บ้างหรือให้พนักงาน บริการในร้านนั้นถ่ายภาพให้คือ เกิดกับผมเป็นประจำละเรื่องนี้ นี่ก็เป็นถ้าเป็นเหตุไปเจอกันปกติหรือว่าไปเจอกันโดยบังเอิญนี่ก็ไม่เป็นไร ส่วนภาพที่ออกมานี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นการนัดไปพบไปเจอกันซึ่งเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันหรืออาจจะ พบปะกันในแวดวงของ เพื่อนๆ ถ้าการพบปะนั้นไม่นำไปสู่การประกอบอาชญากรรม ก็ไม่เป็นไรครับคนเรานี่รู้จักกันได้ เราอาจจะมีเพื่อนที่ เราไม่รู้นี่ถ้าเราไม่รู้คือถ้าเรารู้ว่าเขาทำธุรกิจสีเทาสีดำมันก็ควรที่จะเลิกคบแต่ถ้าไปพบกันครั้งแรกไม่รู้นี่อย่างกรณีไปพบกันอยู่ที่ สิงคโปร์แล้วไปเรียนวปออะไรนะ ครั้งแรกก็ได้แต่ครั้งที่สองถ้าเจอกันบ่อยๆไปคุยกันไปกันหนุงกันหนิงกันไปมีธุรกรรมด้วยกันเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าเราก็สมคบคิดที่จะใช้บริการเขาไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็มีทั้งการฟอกเงินมีทั้งการ เอาเงินดำมาลงทุน หรือว่ามาขอความคุ้มครอง ให้ผู้มีอำนาจในประเทศไทยคุ้มครองเช่นกรณีที่ ลียงพัฒน์กับก๊กอานที่เขาเอาลูกสาวลูกชายมาแต่งงานกันแล้วเชิญพลเอกประวิตรกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ไปเป็นประธานในพิธีนะนั่นคือมาขอคำคุ้มครอง ขอความคุ้มครองจากผู้มีอิทธิพลพูดง่ายๆก็เหมือนพวกเจ้าพ่อ ต้องอยู่ ใต้อานัตของคนมีสี มันก็เป็นกรณีที่ ดูแล้วมัน จะสร้างความเสียหายในอนาคตนะครับ
อืมครับผมทีนี้ ล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวที่ท่านที่ทางคุณเซนเนี่ยปล่อยภาพนายกเนี่ยไปร่วมรับประทานอาหารสนิทสนมกับผู้นายกผู้ว่าของจังหวัดไพลินนะครับคือทางฮุนเซนเขาต้องการทำอะไรอะฮะพี่ไทยกรครับ
เขาก็มีการแบล็กเมย์นะครับคือ เป็นสไตล์ของฮุนเซนอยู่แล้วที่เขา ใช้ในการควบคุม ผู้มีอำนาจในประเทศไทยถ้าไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย ในกัมพูชาเขาก็จะเก็บหลักฐานไว้ เหมือนกรณีที่เขาขู่ว่าจะเปิดเผยข้อมูลของตระกูลชินวัตรอย่างเงี้ยแต่การที่เอาภาพของคุณอนุทินเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้เป็น นายกนะครับไม่รู้ว่าท่านเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า ท่านไปเที่ยวที่จังหวัดไพลินไปพบว่าเป็นเพื่อนกัน ผู้ว่าจังหวัดไพลินนะครับไม่ได้มีอำนาจอะไรนะในกัมพูชาเพราะคนที่มีอำนาจที่สุดในกัมพูชาเนี่ยก็คือฮุนเซน ก็เป็นการตอบที่ถูกต้องนะไปไปพบผู้ว่าจังหวัดเล็กๆนะครับจังหวัดเมืองไพลินเล็กๆแต่ก่อนเขมรแดงเขายึดเมืองนี้อยู่ไปพบผู้ว่าเมืองไพลินแล้วก็ไปให้พระที่อยู่ที่เมืองไพลินมาสวดชยันโตให้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะผมก็มองว่ามันไม่ได้เสียหายหรอกเพราะว่าผมก็มีเพื่อนที่ ผมนี่ เอาอย่างผมเนี่ย
ครับ
ผมก็ยังไปคารวะเจ้ายอดศึกอ่ะ เจ้ายอดศึกที่เป็นผู้นำไทยใหญ่นะครับเป็นผู้นำกองกำลัง เอส เอส เอ ผมไปคารวะท่านผมต้องการจะถามท่านเรื่องว้าแดงว่าว้าแดงเนี่ยเป็นอันตรายขนาดไหนตอนนี้มันบุกเข้ามาแบบไหนบ้าง ท่านอยู่ที่ราชฉานท่านก็ให้ความรู้เรา เอ่อเมื่อเรามีโอกาสถ้ารู้ว่าท่านอยู่เชียงใหม่ ผมกับเพื่อน นักการเมืองผู้อาวุโสก็ไปพบปะท่านที่ที่ทำการของท่านก็พูดคุยกันในสถานการณ์บ้านเมืองการเลือกตั้งในพม่าเป็นอย่างไรเราก็ถามไปเพราะว่าเราต้องการได้ข้อมูลที่แท้จริงนะก็ไม่มีอะไรเสียหายเพราะเราเลือกคบไง ไม่ใช่ว่า ผมไปพบกับผู้นำว้าแดงงั้นผมก็แย่สิเพราะว่าว้าแดงค้ายาเสพติด <laughs> แต่ว่าถ้าไปพบท่านเจ้ายอดศึกดิเจ้ายอดศึกเขาต่อต้านการค้ายาเสพติดของว้าแดงเออเราก็รู้ว่าเราควรจะไปพบใครเราควรจะไปคุยกับใครนั่นก็เป็นวุฒิภาวะของแต่ละคนนะครับแต่ผมมองแล้วว่าเรื่องของนายกอนุทินที่ไปพบผู้ว่าราชการเมืองไพลินของ กัมพูชาเนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรไม่ได้ปกป้องท่านนะมันไม่เหมือนกับกรณีที่ uncle ต้องการอะไรให้บอกมานี่นี่เสียหายนี่ uncle เนี่ยเสียหายมากกว่า
ครับ คำถามสุดท้ายถามพี่ไทกรนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเหมือนฮุนเซนเนี่ยเขาเข้าตาจนเนี่ยฮุนเซนเขาจะมีคลิปเด็ดๆอะไรของนักการเมืองไทยหรือเปล่า เพื่อเป็นการขู่นักการเมืองไทยคนอื่นๆที่มีอำนาจจะได้ลุกขึ้นมาปกป้องฮุนเซนเขาจะปล่อยคลิปเด็ดอะไรหรือเปล่าอะครับ
แน่แน่นอนผมคาดหมายว่ามีเพียงแต่ว่าเขาต้องเลือกว่า นักการเมืองที่มีอำนาจอยู่ในตอนนี้เขามีคลิปลับของใคร และทหารที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบันนี้เขามีคลิปลับของทหารชุดนี้ไหมหรือว่ามีคลิปลับของคนที่เกษียณอายุไปแล้วแต่ยังมีอิทธิพลอยู่ อย่างนี้ก็อาจจะใช้ในการทำลายแต่ก็ดีครับผมก็อยากให้ฮุนเซนเปิดมาให้หมดเลยเราจะได้รู้ไงว่าไอ้ไทยเทานี่มันมีใครบ้างไอ้คนไทยที่ไปทำเอ่อไม่ดีที่อยู่ในกัมพูชานี่มีใครบ้างเราก็ได้จัดการของเราไงผมอยากให้ฮุนเซนรีบเปิดครับเปิดมาให้หมดเลย
อืมแต่ที่แน่ๆน่าจะไม่มีคลิปกับคุณ อนุทินใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ามีเด็ดๆป่านนี้ก็คงจะปล่อยมาทำลายท่านนายกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับถ้ามีในปล่อยแล้วฮุนเซนไม่เอาไว้หรอก
ครับ คำถามสุดท้ายอีกคำถามหนึ่งมีคนไทยหลายคนเนี่ยเขาเฝ้าฝันมองเห็นว่าเมื่อไหร่เนาะไข่เนี่ยมันจะไปทิ้งที่บ้านฮุนเซนที่จังหวัดกันดารนะครับพี่ไทยคอนบอกว่ามีความเป็นไปได้ขนาดไหนฮะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าฮุนเซน สั่งให้มีการยิงจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม เข้ามาในแผ่นดินไทย จะตกอำเภอไหนก็ช่าง แล้วมีประชาชนคนไทยเสียชีวิตเกิดความเสียหายจำนวนมาก นั่นคือการเซ็นใบมรณบัตร ให้กับตัวเองฮุนเซนเซ็นใบมรณบัตรให้กับฮุนเซนเองนั่นแหละครับจะเกิดขึ้น
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไทกรพลสุวรรณนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
ก่อนจากกันนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ถั่งเช่าคอนที่ไทยนะครับสนใจถั่งเช่าคอนที่ไทยนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดคอนที่ไทยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ